สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วในช่วงบ่ายๆนะครับ หลังจากที่เราเสร็จงานจากอำเภอบ้านดุงแล้วเรามาต่องานกันที่ บ้านเก่ากอยตำบลเก่ากอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับ รถคันนี้แต่งครบเซ็ต DC-70 พัด เป็นรถของ คุณพ่อดอย คุณพ่อดอนครับ ป๋ากำลังถอดหรือหอเกอร์ออก เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ พ่อดอนก่อนว่ารู้จักอูได้ยังไงครับผม รู้จักอูทางไหนครับ
รู้ เบิ่ง YouTube ครับ
ครับ
รู้จักนำไอ้ชายน้อยรถเกี่ยว
โอ้มาจากไส้หน่อยรถเกียวเนาะ FC ของไส้หน่อย FC เจ้าเด้อนี่ FC เจ้าเด้อ ก็เลย อยากเฮ็ดก็เลยติดต่อเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ติดตามมาโดนแล้วบ่ครับ
2 ปีแล้วครับ 2 ปี
ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม เมื่อนี้ก็แต่งครบเซ็ตเนาะครับเนาะ
ครับ
พร้อมที่สิลงหน้า
ครับ ให้ทำงานเราสิบ่ไล่เทื่อนึงหรอกครับ ที่บอกว่า
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามารอชมตอน เทสระบบ ให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับหลังจากที่เราประกอบ ส่วนต่างๆเข้าไปแล้วเกลียวดัน คอสปริงสายพันคู่ตู้เบาแล้วก็ทดสเตอร์เรา run test ระบบ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อย ให้กับลูกค้า ว่ามีส่วนไหนที่ผิดปกติเราจะทำการแก้ไข ครับท่านใดสนใจตกแต่งรถเกี่ยว สอบถามมาได้ที่เบอร์ 061-626-3232 เจรัตน์ประสิทธิโชคการช่างสกลนครยินดีให้บริการพี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้เราเจอกันที่วังสะพุงจังหวัดเลยครับผมสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ